หัวข้อนี้นะคะเราจะมา สอนกันในหัวข้อของเรื่องของการบันทึกเกี่ยวกับการซื้อนะคะ เริ่มตั้งแต่การจ่ายเงินมัดจำเลยนะคะ ซื้อสดสั่งซื้อซื้อเชื่อบันทึกค่าใช้จ่ายอื่นๆ รหัสผู้จำหน่ายค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็คำนวณยอดเจ้าหนี้ใหม่ เรามาเริ่มตั้งแต่การจ่ายเงินมัดจำก่อนเลยนะคะ หัวข้อการจ่ายเงินมัดจำเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า เวลาที่เรามีการซื้อสินค้า แล้วเราไม่ได้จ่ายเงิน 100% เช่นสมมุติว่าเราเนี่ยซื้อของ 100 บาท แต่เราจ่ายเงินเข้าไป 30% ในทางบัญชีเนี่ยจะยังไม่บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ ต้องบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้านะคะ จนกว่าเราเนี่ยจะรับของมาแล้วก็จ่ายชำระส่วนที่เหลือ เราถึงจะบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายได้นะคะ หน้าตาของ Express นะคะ เวลาที่เราจะเลือกการบันทึกบัญชีเนี่ยบอกทุกครั้งเลยว่า เวลาสร้างใหม่ก็คือจะกดกระดาษสีขาวนะคะ แก้ไขก็คือลบปากกานะคะ void ก็คือลบทิ้ง ถังขยะก็คือการลบข้อมูลนะคะ กากบาทสีแดงก็คือการยกเลิกนะคะ ส่วนแผ่นดิสก็คือการ เซฟข้อมูลนะคะ เวลาที่เราบันทึกบัญชีเนี่ยต้องจ่ายเงินมัดจำรหัสทุกอย่างเราก็ต้อง สร้างเอง เพราะเราไม่ได้ไปกำหนดรหัสตั้งแต่ทีแรกใช่ไหมคะ ใส่วันที่นะคะ เลือกรหัสผู้จำหน่ายขึ้นมา ใส่เลขที่บิล พิมพ์คำอธิบายลงไปใส่จำนวนเงินนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูตัวอย่างก็ได้เนาะ พิมพ์ลงไป วันที่ 0601 ก็ได้ค่ะ สมมุติว่าเลือกผู้จำหน่ายขึ้นมา1ราย ใส่เลขที่บิลตรงนี้ก็คือเลขที่ตามใบกำกับภาษี ลงวันที่ตามใบกำกับภาษีนะคะ จากนั้นก็พิมพ์คำอธิบายไปว่า มัดจำค่าสินค้านะคะ 5,000 บาท มัดจำค่าสินค้า 5,000 บาท อธิบายสัญลักษณ์อื่นๆของตัว Express ก่อนก็ได้เนาะ ตรงนี้นะคะ ก็คือที่เราจะใช้ประจำสั่งให้ลงบัญชีใหม่กรณีที่ระบบเนี่ย เพี้ยนวิ่งไปอยู่บัญชีพักบ้างนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นการปริ้นหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายกรณีที่การที่เราจ่ายเงินมัดจำครั้งนั้นไปเนี่ยมีภาษีหักหน้าที่จ่าย เราก็ต้องใส่ภาษีหักหน้าที่จ่ายลงไปด้วยนะคะ ตรงนี้จะออกหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายให้เราเองอัตโนมัติเลย ส่วนตัวสุดท้ายให้ดูการบันทึกบัญชีแบบนี้นะคะ อย่างที่บอก เงินมัดจำนะคะ ก็จะบันทึกเป็น ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้านะคะ จะยังไม่บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายจนกว่าของจะมาส่งเรานะคะ จะบันทึกเดบิตเครดิตให้เราอัตโนมัติเลย แต่ว่าที่พี่อยากบอกว่าตรงนี้สั่งลงบัญชีใหม่ความหมายคือบางทีกรณีที่ตรงนี้ มันไม่เดบิตเป็นค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้ากลับกลายเป็นเดบิตบัญชีพักนะคะเราก็สั่งให้ระบบเนี่ยลงบัญชีใหม่ก็จะวิ่งไปอยู่เป็นค่าใช้จ่ายล่วงหน้าเหมือนเดิมอันนี้กรณีที่บันทึกรับ เงินมัดจำขอโทษค่ะบันทึกจ่ายเงินมัดจำนะคะ เมื่อเรามีการจ่ายเงินมัดจำแล้วนะคะพอของมาเราต้องมาบันทึกที่ซื้อสดหรือซื้อเชื่อนะคะสมมติว่าเราบันทึกที่ซื้อเชื่อแล้วกัน นะข้างล่างเนี่ยมันจะมีให้เราดึงเงินมัดจำขึ้นมานะคะว่าเงินมัดจำใบเนี้ย มัน ถูกตัดเป็นที่ใบกำกับใบไหนให้อ้างถึงนะคะ สามารถเลือกที่ตรงนี้ได้เลย ขออนุญาตปิดไปก่อนแล้วกันเนาะอันนี้ขออนุญาตไวออกนะคะ เพราะว่าเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆ อันนี้คือการบันทึกซื้อแล้วก็จ่ายเงินมัดจำนะคะซื้อสดก็คือการซื้อสินค้าเป็นเงินสดนั่นเองเวลาที่เราบันทึกซื้อสดถามว่าแล้วค่าใช้จ่ายที่จ่ายเป็นเงินสดเราจะบันทึกที่ตรงไหนเราจะบันทึกที่ตรงค่าใช้จ่ายนะคะบางบริษัทอาจจะวางระบบใน Express ของตัวเองว่าค่าใช้จ่ายอื่นเนี่ยตรงนี้ฉันไม่อยากแยกเป็นแวตกับไม่แวตอะแยกเป็นจ่ายเงินสดกับจ่ายธนาคารได้ไหมก็ได้มันแล้วแต่การจัดการบริหารระบบภายในแล้วไป create เอาเองนะคะว่าจะจัดการแบบไหน ส่วน ใบสั่งซื้อนะคะ เห็นไหมคะสังเกตไหมหน้าตาของ Express ไม่ว่าจะเป็นห้องไหนเนี่ยหัวข้างบนเขาจะเหมือนกันหมดเลยนะคะเวลาเพิ่มก็เพิ่มกระดาษสีขาวต้องใส่ได้ที่ใบสั่งซื้อเอาไปเองนะเพราะว่าเราไม่ได้กำหนดให้เขารันให้นะคะแล้วก็ใส่วันที่ใบสั่งซื้อเนี่ยก็คือบันทึกบัญชีหรือเลือกรายการเนี่ยเหมือนตอนที่เราบันทึกซื้อเลยเพียงแต่ว่าใบสั่งซื้อตัวเนี้ยจะไม่ออก PO ให้กับเรานะจะขอโทษค่ะจะไม่ใช่ PO จะไม่บันทึกบัญชีให้กับเราเดบิตเครดิตนะเป็นแค่ PO หน้าที่ของเราเมื่อเปิดใบสั่งซื้อเสร็จแล้วเรามาเปิดบันทึกซื้อเชื่ออย่างเงี้ย ถ้าสมมติมีการอ้างถึง PO นะคะมีการเปิด PO เราก็ต้องมาเลือกอ้างถึงใบสั่งซื้อเลขที่อะไรขึ้นมาด้วยนะคะอันนี้มันมีการลดหนี้ไปแล้วทำจ่ายชำระเรียบร้อยมันเลยขึ้นฟองนะคะ เนี่ย ดึง PO ขึ้นมามันจะเลือกรายการให้เราเองอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมาคีย์ใหม่แล้วนะคะแต่ว่าหลายคนมักจะหลายบริษัทละกันมักจะไม่ใช้การเปิด PO ในระบบ Express เพราะว่าหนึ่งเลยหน้าตาไม่สวยงามนะคะแล้วก็ข้อความที่ใส่ก็คือใส่ได้ไม่เยอะสำหรับใครที่อยากจะให้ Express สร้างแบบฟอร์มให้ใหม่เนาะก็เสียเงินให้ Express รู้สึกว่าจะเป็นแบบฟอร์มละประมาณ 2,000 บาทเนาะ 2,000 ขั้นต่ำนะ 2,000 ขั้นต่ำ อันนี้คือการบันทึกซื้อเชื่อนะคะค่าใช้จ่ายอื่นๆเราจะบันทึกที่หน้านี้นะคะ เห็นไหม คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวตอนที่เราทำกันเราถึงจะได้ลองทำนะว่าเป็นยังไง เราก็ต้องกดกระดาษสีขาวเพิ่มเหมือนเดิมเวลาเราจะเพิ่มใหม่นะคะ ปิดออกไปก่อนนะ ค่าใช้จ่ายอื่นส่วนข้อ6รายละเอียดผู้จำหน่ายเนี่ยความหมายคือเวลาที่เราจะบันทึก บัญชีลงไปเนี่ยเราจะต้องมีการสร้างรหัสผู้จำหน่ายก่อนอันนี้พี่อังได้เพิ่มให้กับทุกคนแล้วนะคะเพิ่มให้กับทุกคนหมดแล้ว วิธีการเพิ่มก็กดกระดาษสีขาวใส่รหัสผู้จำหน่ายส่วนใหญ่พี่ก็จะแบบว่าขึ้นต้นด้วยอะไรพี่ก็จะใส่แบบนั้นอะอย่างเช่นสมมติจัดหางานอย่างเงี้ยพี่ก็กดกระดาษสีขาวใช่ไหมแล้วก็พิมพ์ว่าจ-001บริษัทจัดหางานดีที่สุดจำกัดนะคะตรงนี้เขาจะมีให้เราเลือกนะคะ กดแก้ไขแล้วกันเนาะ เนี่ย เลือกว่าเป็นหสมบจกนะคะตรงนี้ไม่รู้ใครไปตั้งไว้ ตั้งให้พี่ผิดอ่ะเดี๋ยวพี่ไปลบออกก่อนดีกว่า ใครมาใส่บริษัทลิสซิ่งตรงนี้พี่เนี่ยรายการข้อความ มาพี่ได้ทำการจัดการแก้ไขมันออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะมีตรงนี้ให้เราเลือก คุณบริษัทหจก.ร้านค้าตรงนี้เราก็เลือกขึ้นมาแล้วเราก็ใส่จำกัดนะคะจากนั้นให้เราใส่ที่อยู่ว่าอยู่ที่ไหนเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรอะไรนะคะเลขที่นิติบุคคลเลขที่อะไรนะคะจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องกำหนดคือกรณีที่เรารู้อยู่แล้วว่า ผู้จำหน่ายรายนี้นะจะมีหักหน้าที่จ่ายเช่นเป็นค่าบริการหรือค่าโฆษณาเราสามารถพิมพ์ลงไปได้เลย พิมพ์ลงไปได้เลยแบบนี้นะปกติเนี่ยมันจะมีขึ้นแบบนี้ให้แต่มันจะยาวๆอ่ะพี่ก็จะพิมพ์เข้าไปเลยค่าโฆษณาเราก็บอกไปเลยปกตินี่เป็นนิติบุคคลใช่ไหมก็เลือกทงด53ค่าโฆษณานะคะ หัก 2% เงื่อนไขคือหัก1หัก1ก็คือหักหน้าที่จ่ายนะคะ นี่อัตราคือเงื่อนไขภาษีหักหน้าที่จ่ายอยู่ตรงนี้นะอันนี้คืออัตราอย่าสลับกันเนาะจากนั้นนะคะตรงนี้ก็จะผูกเป็นรหัสเจ้าหนี้การค้าตลอดไม่ต้องแก้ไขอะไรนะคะเลือกประเภทราคาเป็นแบบแยกแวตแล้วก็แวต 7% จากนั้นก็กดเซฟนะคะแต่ถ้าเป็นรายไหนแบบ เป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆยิบย่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะตั้งรหัสผู้จำหน่ายว่าเป็นเงินสดอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่รหัสเลขที่ผู้เสียภาษีเป็น0ไปนะคะตรงนี้ก็เป็นเจ้าหนี้การค้าเหมือนเดิมแล้วก็ใส่เป็นแบบไม่มีแวตนะคะถ้ารายไหนมีแวตเราก็จะตั้งแบบมีแวตเข้าไปนะคะตรงนี้เดี๋ยวพี่จะไปใส่ที่อยู่ให้อีกทีละกันนะคะ จะเป็นประมาณนี้ของรายละเอียดรหัสผู้จำหน่าย อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือข้อ 7 รายละเอียดค่าใช้จ่ายอื่น รายละเอียดค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ย เดิมเนี่ยฐานเลยนะ Express ไม่มีให้ หน้าที่ของเราเราจะต้องมาผูกเองโดยการที่ไปดูที่บัญชีแล้วก็ผังบัญชีเนาะ ไปดูที่บัญชีแล้วก็ผังบัญชีนะคะ เอ้ยทำไมไม่ขยื่นเนี่ย ขออนุญาตกางออกแล้วกันเนาะ อย่างสมมุติว่าอันแรกเนี่ยเงินฝาก ออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทย เงินฝาก ออมทรัพย์ ธนาคารกรุงไทย เราก็ต้องไปดูว่า ธนาคารของเรา กรุงไทยใช่ไหม กรุงไทยเห็นไหมคะ ใช้รหัส 111301 ฉะนั้นตอนที่เราผูกรหัสค่าใช้จ่ายอื่นตรงนี้ก็ต้องใช้ 111301 ชื่อบัญชีกรุงไทย ออมทรัพย์กรุงไทย เป็นสินทรัพย์เลือกเป็นครั้งก็ได้นะคะ รหัสบัญชีค่าใช้จ่ายข้างล่างก็ต้องผูกเป็น กรุงไทยนะคะ จะไปผูกเป็นกรุงเทพไม่ได้ก็คือเดี๋ยวเราบันทึกบัญชีอ่ะยังไงก็ผิดหมดเลยนะคะ สังเกตเวลาพี่ผูก อันนี้ทุกคนพี่ผูกไว้ให้หมดแล้วเนาะ ข้างล่างกับข้างบนเห็นไหม ชื่อจะตรงกันเสมอ ชื่อจะเป็นชื่อเดียวกัน ส่วนรหัสตรงนี้เอามาจากไหนก็เอามาจากผังบัญชีนั่นเอง ฉะนั้นเวลาที่เราไปเริ่มทำบริษัทใหม่ให้กับใครนะคะ รหัสค่าใช้จ่ายให้ดูตามผังบัญชี ชื่อตามผังบัญชี แล้วก็ผูกบัญชีข้างล่างให้ตรงกันกับผังบัญชีนะคะ จบในเรื่องของการกำหนดรายละเอียดค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ ตรงนี้ก็จะไปที่ซื้อนะคะ แล้วก็ คำนวณยอดเจ้าหนี้ใหม่เนี่ย กรณีที่แบบ เราเนี่ยบันทึกยอดยกมาเรียบร้อย ใส่ยอดยกมาใส่รหัสเจ้าหนี้ใหม่แล้วคงเหลือเนี่ย เราก็ดูแล้วว่าเอ๊ะจริงๆมันต้องตรงกันสินะคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยมันแบบอย่างที่บอก Express Error หรือ Error นะ ก็มากดเจ้าหนี้คำนวณใหม่ได้ อันนี้มันแล้วแต่เคสจริงๆ แต่น้อยครั้งมากที่ระบบมันจะเอ๋อนะคะ ถ้าไม่จำเป็นตรงนี้คำนวณยอดเจ้าหนี้ใหม่เราก็ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะคะ จบในเรื่องของหัวข้อฝั่งซื้อนะคะ